หลักฐานมัดแน่นเลยค่ะ เจนนี่นำทีมเหยื่อบุกกองปราบ ซุปตาโผล่แฉ นานาส่อคุกประกันไม่ได้ค่ะ เรียกได้ว่าอวสานแก๊งนางฟ้าของจริงค่ะคุณผู้ชมงานนี้ เมื่อมีการเจรจาหลังบ้านแล้วแต่ว่าไม่เป็นผล ล่าสุดก็มีรายงานว่าตัวแม่อย่างคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณก็ได้เดินทางไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากว่ามีการทำธุรกิจร่วมกันค่ะคุณผู้ชม ธุรกิจร้านอาหารในต่างประเทศกับเพื่อนซีคนนี้นั่นแหละ ซึ่งพอมีข่าวออกมาแบบนี้ค่ะ แม่เจนนี่เกิดไม่สบายใจว่าเพื่อนจะบิดไหม ก็เลยไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่ตำรวจและล่าสุดต้องบอกว่ามันไม่ใช่ศึกของคน 2-3 คนแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ผู้เสียหายทั้งนักธุรกิจ ดาราตบเท้าเข้าพบตำรวจกันเป็นขบวนพาเหรด โดยล่าสุดค่ะคุณผู้ชมในรายการพุทธทอล์คค่ะของคุณพุทธก็ได้มีการออกมาเปิดเผยภาพเงาปริศนาของบุคคลสำคัญ ที่ได้เดินทางไปให้ปากคำเพิ่มเติม ตามติดๆกับคุณเจนนี่เลยค่ะ ซึ่งในรายการเนี่ยเขาก็มีการเบลอภาพไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใคร แต่เอาเป็นว่าไม่ใช่ผู้ชายค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนนี้เป็นคนดังมีชื่อเสียงระดับประเทศ รวยมากและเป็นที่รู้จักดีในโซเชียลมีเดีย มาเนี่ยก็คือมาแบบเปิดเผยตัวตรงๆเลย ต่างจากแม่เจนค่ะที่ตอนแรกแม่เจนก็มาแบบพยายามหลบสื่อ และต้องบอกว่านอกจากคนนี้นะก็ยังมีคนอื่นๆตามมาติดๆดาราดังมากเหมือนกัน ซึ่งก็เอาหลักฐานมาให้ตำรวจเพิ่มเติมค่ะว่าเข้าข่ายความผิดไหนบ้าง และยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ เพราะว่าในรายการยังมีการเปิดเผยข้อมูลจากอดีตดาราสาวอีกหนึ่งราย ที่เดินทางมาให้ปากคำก็ได้มีการบอกค่ะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มีการพูดคุยกับนานาแล้ว ให้เรื่องทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการกฎหมายค่ะ ก็แปลง่ายๆก็คือว่าหมดเวลาเจรจาแล้วนั่นแหละ เพราะว่าสาเหตุเนี่ยคือว่าผู้เสียหายเขารู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่มีความจริงใจในการชำระหนี้ คือให้โอกาสมาเป็นปีๆแล้วค่ะ แต่ก็ยังเงียบไม่ได้มีความกระตือรือร้นที่จะคืนเงินเลย ก็เลยต้องส่งเรื่องนี้ให้ตำรวจจัดการไปเลยค่ะ แหล่งข่าวได้ย้ำชัดค่ะคุณผู้ชมว่ากลุ่มเพื่อนดาราเริ่มทยอยมาให้ปากคำกันแล้ว พร้อมกับหลักฐานมัดตัวแน่น ส่วนตัวเลขค่ะที่หลายๆคนอยากรู้ ในรายการก็มีการโฟนอินคุยกับแหล่งข่าวตำรวจ ระบุค่ะว่าความเสียหายประเมินจากหลักฐานตอนนี้ค่ะ รวมกว่า 100 ล้านบาท คุณผู้ชมยังไม่ถึง 400 ล้านบาทตามที่เป็นข่าวลือนะ ซึ่งที่น่าห่วงต่อจากนี้ก็คือว่าพฤติกรรมการระดมทุน การหมุนเงินและความเสียหายที่มันกว้างแบบนี้เนี่ย คดีนี้ก็อาจจะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชน หรือหนักสุดเนี่ยอาจจะถึงขั้นแชร์ลูกโซ่เลยก็ได้ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นข้อหานั้นมาจริงๆนะคุณผู้ชม โอ้โห ไม่อยากจะพูดถึงเลย เรียกได้ว่านรกแตกของจริงค่ะ เพราะว่าอัตราโทษจำคุกสูงถึง 3 ปี นั่นหมายความว่าไงคะ หมายความว่าตำรวจสามารถขอศาลออกหมายจับได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องออกหมายเรียกก่อน และด้วยยอดเงินที่มันระดับ100ล้านแบบนี้อ่ะ โอ้โห โอกาสที่ศาลจะให้ประกันตัวก็แทบจะเป็นศูนย์ หรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คืออาจจะนอนคุกยาวๆระหว่างสู้คดีก็เป็นได้ค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วค่ะแหล่งข่าวจากตำรวจได้ทิ้งท้ายเอาไว้ค่ะว่าจะมีความชัดเจนไม่เกินวันพุธที่จะถึงนี้ค่ะตำรวจก็กำลังพิจารณาหลักฐานทั้งหมด ว่าดำเนินถึงขั้นไหนได้บ้างจะออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาหรือถ้าหลักฐานมันชัดเจนเกินเนี่ยและมูลค่ามันสูงขนาดนี้ก็อาจจะถึงขั้นออกหมายจับเลยหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าก็ทำเอาช็อกเหมือนกันนะคะไม่น่าเชื่อว่าจะมาถึงจุดนี้ได้และเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าผลกระทบมันไม่ได้ตกแค่ตัวคนทำเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้ชาวเน็ตเนี่ยเขาก็มุ่งไปหาความรับผิดชอบจากตัวสามีกันสนั่นหวั่นไหวเลยว่า ในวันที่ภรรยามีวิกฤตขนาดนี้สามีหายไปไหนทำไมถึงปล่อยให้เมียมารับหน้าสื่ออยู่คนเดียวด้านคอมเมนต์ชาวเน็ตก็แซะแรงค่ะว่ารักกันปานจะกลืนกินอยากได้อะไรเนี่ยประเคนให้หมดแต่พอมีหนี้สินกลับเงียบกริบค่ะก็ต้องบอกว่าน่าเห็นใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นอย่างที่ชาวเน็ตเขาคิดกันจริงๆงานนี้ก็ต้องรอดูเหมือนกันค่ะว่าฝ่ายชายจะออกมากู้หน้าภรรยาได้บ้างไหมหรือจะปล่อยให้เรื่องจบที่เรือนจำวันพุธนี้รู้เรื่องค่ะ